สิบเก้าเทวตาอุโยชนะขาดาทุกขาปัตตาเจนิทุกขาพยาปัตตาเจนิพยา โสกัปตาจะนิโสกหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตาปุญญสัมปานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังเททานตุสัทธายาสีรังมาคขันตุสัพปทาภาวนาพิรตาหุนตุขชั่นตุเทวตาคตายี่สิบ สัพเพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนารักขั้งพันธามิสัพพโซสัพเพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโซสัพเพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเจนารักขั้งพันธามิสัพพโซ Sapteputha para patta para patta pattekanan jayang pralanga hanta nanta tejena lakhang panta misaposo. Sapteputha para patta สัพเพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจายังพระรังรหันตานันจเตชานาักขั่งพันธามิสัพพโซสัพเพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจายังพระรังรหันตานันจเตชานารกขังพันธามิสัพพโซสัพเพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจายังพระรังรหันตานันจเตชานาระขังพันธามิสัพพโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสรตยาบทสวดมนต์พระสวดพระปริศและพระคาถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทาง,ทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวนสัรยายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียนยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งขาพระพิจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดาธา